กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอีกโหมดหนึ่งของ Nintendo Switch 2 ครับผมกับโหมด Mouse นั่นเองครับผมโหมด Mouse คืออะไรคือ mouse ใครก็น่าจะรู้จัก mouse นะครับผมไอ้ mouse mode เนี่ยก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่เป็นกิมมิคเล็กๆ ไม่เล็กมั้งหรือว่ามันน่าจะเป็นกิมมิคใหญ่ของ Switch เขาแหละ ว่าเขามี mouse mode มาให้แล้วนะครับ เราก็จะได้แบบ รูดปื๊ดรูดปื๊ดได้นั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้มันมีเกมอะไรบ้างครับ แล้วในอนาคตจะมีเกมอะไรมาอีกนะครับผมตอนนี้ผมก็พอจะรวบรวมมาได้นะครับผมว่ามันมีเกมอะไรบ้างครับที่ใช้ mouse mode ได้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับผมผมคิวินคุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ เกมแรกนะครับเป็นเกมที่ตอนที่ Switch 2เนี่ยเปิดตัวมานะครับหลายคนเนี่ยจับจองกันไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมและแถมเยอะมากๆด้วยนะครับผมกับเกม Bravely Default Flying Fairy HD Remaster ครับผมชื่อยาวขึ้นเรื่อยๆครับไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมี Pro Max ใส่เข้ามาด้วยไหม <laughs> อันนี้แซวๆหยอกๆครับผมเกมนี้นะครับผมจะมีบางโหมดนะครับที่เขาใส่มาให้เราได้ใช้ Mouse Mode ในการเล่นครับการกลับมาของตำนานเกม RPG ที่เคยสร้างความประทับใจบน Nintendo Switch 3DS เมื่อปี 2012 ครับสู่เวอร์ชั่นใหม่นะครับในรูปแบบ HD แล้วนะครับผมบางคนก็แซวๆว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะไม่ค่อยจะ HD สักเท่าไหร่อันนี้สำหรับคนที่เขาแซวนะครับผมแต่แน่นอนครับทุกคนรู้ว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีมากๆเลยนะครับผมหลายคนชอบและเนื้อเรื่องก็ดีและก็สนุกนั่นเองครับไม่งั้นไม่ได้ remaster มาลงใน Nintendo Switch 2 ให้เราได้เล่นครับและแน่นอนเขาใส่โหมด mouse มาให้ด้วยนั่นเองครับอันนี้ก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับว่าคุณจะได้ใช้ mouse แบบนี้หรือเปล่านะครับผมกับเกมนี้นะครับไม่มีเกมนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับกับ Cyberpunk 2077 ครับโอ้โหเกมนี้ผมพูดถึงตั้งแต่เริ่มทำคลิป Nintendo Switch 2 เลยนะครับผมเกมนี้นะครับเป็นเกมจากค่าย CD Projekt Red นะครับผมหลายคนรู้จักอยู่แล้วครับว่าเกมนี้ช่วงแรกมันคว่ำแต่ตอนนี้ปัจจุบันนะครับใครกลับไปเล่นก็ต่างก็บอกกันว่าเป็นเกมที่เขาแก้มาจนมันโคตรดีนั่นเองครับแต่เอาจริงๆนะถ้าตั้งแต่แรกเขาไม่คว่ำไปก่อนนะ ถ้าเขามาเปิดเอาตอนนี้นะผมบอกเลยเป็นเกมที่โคตรโคตรดี และตอนนี้เขามาลงบน Nintendo Switch 2 ครับผมแน่นอนครับใช้ mouse เล่นยิงปืนครับเกม FPS แบบนี้มันต้องใช้ mouse ไม่งั้นมันยิงไม่ค่อยจะโดนครับผมสำหรับผมนะบางคนถนัดจอยอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมถนัด mouse มากกว่านะครับผมพวกเกม shooting อะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้ใช้ประโยชน์จาก mouse แน่นอนนะครับและก็ต่อมานะครับผมเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ตอนแรกผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นนะแต่เป็นเกมหนึ่งที่ดีมากๆเป็นเกมอินดี้นะอาจจะเป็นเพราะภาพทำให้หลายๆคนไม่ค่อยสนใจนะครับผมกับเกม Deltarune นะครับผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับผมเกมจากค่าย Toby Fox ครับกับเกมอินดี้ที่หลายคนนะครับได้ลองแล้วน่าจะชอบเลยแหละครับผมเขามีอัปเดตให้ใช้ mouse ได้แล้วในเกมนี้นะครับผมในบางช่วงของเกมนะเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวผจญภัยครับแถมเนื้อเรื่องนี่เป็นเส้นตรงด้วยแล้วก็เล่นไม่ได้ต้องบอกว่ามันไม่ได้ยากก็ไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่าต่อให้มันเป็นเส้นตรงดูง่ายๆนะครับผมแต่คุณก็จะพบเจอกับปริศนาเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันจะดูซับซ้อนบ้างนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลอง ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองเล่นเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะหลายๆสื่อนะครับ ต่างก็ให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 10 เต็ม 10 กันทั้งนั้นเลย ก็ไปลองดูกันได้นะครับผมกับเกมนี้กับ Deltarune นะครับผมหรือ Deltarune นะสาวกปู่นินนะครับผมว่าไม่พลาดเกมนี้กันหรอกครับในเดือนนี้นะครับผมหลายคนรอผมก็รอนะครับผมจากที่ดู Direct ไปก็บอกเลยว่าชอบมากๆนะครับผมกับ Donkey Kong Bananza นั่นเองครับเกมนี้แน่นอนครับเขาใส่ mouse mode เข้ามาด้วยก็คือเป็นน้องผู้หญิงที่ขี่หลังน้องคองอยู่นะครับผมซึ่งน้องเนี่ยจะมีหน้าที่ในการโจมตีศัตรูต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามานะครับโดยการใช้เมาส์เนี่ย point and click เข้าไปนะครับผมแล้วก็ยิงคำพูดออกไปเป็นตัวหนังสือนั่นเองครับผมเกมนี้ก็อย่างที่รู้จะได้เล่น 2 คนนะครับหรือจะเล่นคนเดียวก็ได้นะเขาไม่ได้ห้ามนะครับผมแต่ถ้าเล่น 2 คนอีกคนนึงจะเป็นน้องเด็กผู้หญิงนะครับที่คอยช่วยยิงตัวหนังสือออกไปนั่นเองครับผมเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆผมว่ามันกึ่งๆ Open World นะเท่าที่ดูใน Direct เดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นตัวเต็มก่อน ผมว่าคงไม่ใช่Open World ขนาดนั้นหรอกครับผมเพราะมันจะมีเป็นด่านเป็นด่านเข้าป่าอะไรแบบนี้ด้วยนะ ส่วนใครที่อยากเห็นข้อมูลเพิ่มเติมของDonkey Kong Bananza นะครับตอนนี้เขาก็มี Direct แบบโอ้โหเต็มๆมาให้เราดูนะเกือบ 20 นาทีเลย ก็ไปดูกันอย่างจุใจได้เลยนะครับ ว่าเกมนี้เราจะได้ทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมและก็เกมนี้จะมาให้เราได้เล่นกันแล้ววันที่ 17 กรกฎาคม 2025 ครับ เกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมที่เราจะได้ใช้ฟังก์ชันเมาส์เนี่ยแบบ full เลยนะก็ว่าได้นะครับผมทั้งสไลด์ทั้งยิงทั้งอะไรนะครับผมกับเกม Drag X Drive นะครับผมเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เราจะได้ไถวีลแชร์นะครับผมไปชูตบาสสื่อนอกหลายคนก็พูดกันว่านะครับถ้าเกมนี้ออกมาจริงๆ หลังจากที่ได้ลองเล่นกันในงานนะครับในช่วงงานเปิดตัวที่เขาให้ไปทดสอบเกมนะหลายๆคนยังรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมนี้กันสักเท่าไหร่ครับผมยังไม่ค่อยรู้สึกอยากเล่น ก็เลยทำให้ว่าเดี๋ยวรอเกมเต็มๆมาก่อนลองเล่นอีกทีนึงจะสนุกไม่สนุกรอดูตัวเกมเต็มเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าเอาจริงๆตอนผมเห็นตอนเปิดตัวในงานเปิดเครื่องนะครับเขาก็โชว์เกมนี้เหมือนกันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอยากเล่นขนาดนั้น ผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันพิเศษมากกว่านี้นะครับผมแต่ถ้าใครสนใจเกมนี้นะครับวันที่ 14 สิงหาคม 2025 มาให้เราได้เล่นกันแล้ว แน่นอนครับผม แบตหมดใช่หรือเปล่า ผมมี power bank มาแนะนำด้วยนะ Cuktech PB 200 แบตเตอรี่สำรองที่เหมาะที่สุดสำหรับ Nintendo Switch 2 ตัวเดียวจบนะครับผม ความจุ 20,000 มิลลิแอมจ่ายไฟแรงเกินขนาดตัว ด้วยกำลังไฟรวมสูงสุดถึง 85 วัตต์ Nintendo Switch 2 ของเราเนี่ยก็รองรับถึง 65 วัตต์ แน่นอนครับ ไฟมาเต็ม speed แน่นอน ชาร์จ Nintendo Switch 2 ได้อีกหลายรอบด้วย รองรับเทคโนโลยีการชาร์จ PB 3.0 PPS และ QC ครับ รองรับการชาร์จพร้อมกันถึง 3 อุปกรณ์พร้อมกันครับ และทาง Cuktech ยังมีสายชาร์จแม่เหล็กและหัวชาร์จตัวเทพอีกด้วย ถ้าใครสนใจอยู่นะครับผม ตอนนี้ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วเขากำลังจัดโปรโมชั่นแจ่มๆเลย สุดยอดเกม shooting ตลอดกาลทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแน่นอนครับจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้เลย นอกจาก Fortnite เกมนี้นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมบอกได้เลยครับว่าเขาอัปเดตมาให้เราเร็วมากครับ แป๊บๆคุณใช้โหมดเมาส์ในเกมได้แล้ว แล้วก็เกมมีอัปเดตครับ Bruno Mars เข้ามานะครับผมทั้งหมด dance mode อะไรโอ้โหมาเต็มเลย ใครที่เป็นแฟน Fortnite อยู่แล้วผมว่าไม่ควรพลาดนะครับผมถ้ายิ่งมี Nintendo Switch 2 ด้วยแล้วนะได้ใช้โหมดเมาส์แล้วครับผมแต่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับผมไปลองเล่นแล้วมือซ้ายมันยังเป็นอนาล็อกอยู่ใช่ไหมมันใช้มือซ้ายเดินใช่ไหมส่วนมือขวาเป็นเมาส์มันก็เลยยังมีความแบบยังไม่ชินนะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ดีหน่อยครับพอมันเป็น shooting เราใช้เมาส์มันก็ สะดวกดีครับ ต่อกันที่เกมนะครับผมเกม Builder Garage นะครับผมเกมนี้แต่เดิมนะครับเขาใส่เมาส์มาให้อยู่แล้วนะมันมีเมาส์มี cursor เมาส์มาอยู่ในเกมอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนสวิต1เลยครับผมตอนนี้เขาก็อัปเดตมานะครับผมให้ใช้เมาส์ของสวิต2ใช้งานเล่นได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครได้เล่นนะครับผมต้องบอกว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน <laughs> เคยเห็นอย่างเดียวนะรีวิวสื่อต่างๆ4ปีก่อนเขาก็บอกกันว่ามันก็สนุกดีครับผมมีอะไรให้ทำแต่อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเล่นก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนะครับผมว่าเอ้ยเคยเล่นแล้วสนุกไหมยังไงอย่างเงี้ยเผื่อเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเขาจะได้ตัดสินใจอันนี้ผมบอกไม่ได้เลยไม่เคยเล่นจริงๆนะครับผมเห็นแต่ชื่อเห็นมานานแล้วด้วยแถมอัปเกรดฟรีบน expansion pack ด้วยอันนี้ก็ไปลองกันดูได้นะครับถ้ามีโอกาสผมก็จะลองเหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับผมต่อมาครับเป็นเกมขวัญใจผมครับจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้นอกจาก Hogwarts Legacy ครับผม <laughs> และเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่อัปเกรดบน Switch 2 แล้วก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่าผมเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นก็ยังไม่จบ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับยังไม่อยากให้จบกลัวเกมจบแหมแล้วแต่คนนะครับผมและแน่นอนครับเขาอัพเมาส์มาก็ให้เราได้ใช้กันในเกมนี้แล้วนะครับแต่ว่า Hogwarts Legacy ผมมีความรู้สึกว่ามันดูเป็นเกมที่ไม่ได้ต้องใช้เมาส์อะไรขนาดนั้นครับผมแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับหลายคนผมว่าถ้าใช้จอยน่าจะถนัด เล่น Hogwarts Legacy แบบใช้จอยไปซะแล้วแต่ว่าเขามี mouse mode มาให้แล้วเราอาจจะได้ทำอะไรแบบแกว่งไม้กายสิทธิ์เหรออันนี้ก็ต้องไปลองดูนะครับผมว่าเราจะได้ใช้ยังไงบ้างในเกม Hogwarts Legacy ครับ เกมเป็นแฟนการ์ตูนฟุตบอลนะครับอย่าง Inazuma Eleven Victory Road นะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมฟุตบอลนะถ้าใครเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดแต่เขายังไม่มานะครับผมจะมาวันที่ 21 สิงหาคม 2025 ซึ่งไม่รู้จะเลื่อนหรือว่าจะเปลี่ยนอะไรอีกหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับแต่เขาบอกว่าเกมนี้จะมี mouse mode มาให้ด้วยนั่นเองครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับสายฟุตบอลผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอา mouse mode มาทำอะไรอาจจะเล็งยิงหรือเปล่ายิงจุดโทษอันนี้รอดูกันอีกทีนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นเกมที่ผมว่าก็อยู่ระดับคนพูดถึงไม่ค่อยเยอะแต่ก็หลายคนก็น่าจะรู้จักครับผมกับ Kunitsu-Gami Fate of the Goddess ครับผมเกมนี้เป็นอีกเกมที่ใช้เมาส์ก็เล่นได้ง่ายครับไม่ใช้ก็ได้ครับผมแต่ใช้เมาส์ผมว่าน่าจะดีกว่าเวลาเราตั้งป้อมนะครับเพราะเกมนี้เป็นเกมแนวตั้งป้อมนั่นเองครับผมเกมมันดูแบบตั้งป้อมมันตื่นเต้นหรือยากอะไรยังไง เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายญี่ปุ่นแบบมาเต็มเลยนะครับผมตะลุยปีศาจธีมญี่ปุ่นเลย และเกมนี้มีความยากอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมช่วงแรกเรายังไม่รู้สึกหรอกครับว่ามันยากแต่ช่วงหลังโอ้โหผมบอกเลยครับว่าทั้งตั้งป้อมทั้งมอนที่มันเข้ามานะครับผมปีศาจที่มันบุกเข้ามาเรื่อยๆผมบอกเลยครับว่าป้องกันก็เหนื่อยแถมต้องบุกไปโจมตีมันด้วยนะครับอัพ stat อะไรให้ดีด้วยนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ส่วนตัวผมว่ามันดีมากๆเลยนะภาพสวย mechanic ดี มีอะไรให้ทำเยอะ ก็ถ้าใครอยากลองเล่นดูนะครับตอนนี้ก็มีให้ pre-order กันอยู่นะครับผมพร้อมทั้งน่าจะมีบางที่ก็น่าจะถ้าใครเป็นสายดิจิตอลก็น่าจะกดโหลดได้แล้วแต่แบบตลับมันจะมาทีหลังนะครับผมกับ คุนิสุกามิ Fate of the Goddess ครับเป็นเกมที่ผมแนะนำนะครับเพลินมากเลยเกมนี้ พูดถึงเกมนะครับ shooting ที่เราคิดว่าจะต้องใช้เมาส์แน่ๆเลยนะครับผมมันเป็นเกมไหนไปไม่ได้ครับและผมคาดหวังให้มันมาพร้อมเครื่อง Switch 2 เลยด้วยซ้ำไม่ได้กะให้ Mario Kart มันเปิดตัวนะแต่จริงๆผมอยากให้เกมนี้เปิดตัวพร้อมSwitch 2 เลยครับกับ Metroid Prime 4 Beyond ครับผมเกมนี้นะครับเป็นอีกเกมที่ใครต่อใครหลายๆคนนะครับผมเชื่อว่ารอคอยครับที่จะได้เล่นเกมนี้บน Switch 2 นะครับผมเพราะว่ามันได้ใช้ Mouse Mode อย่างเต็มที่ครับเป็นเกม FPS ของ Nintendo ครับผมที่เรียกได้ว่าเป็น FPS แท้ๆเลยนะแล้วเข้าไปเล่นในเกมคุณจะได้ใช้ Mouse Mode อย่างเต็มที่ครับเพราะว่าเขาใส่ฟังก์ชันทั้งมือซ้ายมือขวานะครับหันปืนหันอะไรเงี้ยเขาใส่มาให้เต็มที่เลยนะและเราก็จะได้ใช้ Mouse Mode แบบเต็มที่ก็ตอนที่เราจะเข้าไปเล่น Metroid Prime 4 Beyond นะครับผมก็แปลกเหมือนกันนะมันไม่ได้มาทันทีนะครับผมเขาอาจจะรออะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับผมเกมนี้มาปีนี้แน่นอนครับแต่เราไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่ครับผมก็ไปรอลุ้นกันนะครับอีกเกมหนึ่งครับผมเชื่อว่าไม่มีใครพูดถึงเลยแต่มันน่ารักน่าเล่นมากเลยครับผมชื่อเกมมันก็ชื่อเหมือนเมาส์เนี่ยครับ Mouse Work เกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นน้องหนูนะครับผมตัวสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับผมซึ่งมีหน้าที่ทำภารกิจให้ผ่านไปแต่ละอย่างนั่นเองครับผมเกมนี้เขาบอกเลยว่าออกแบบมาเพื่อ Switch 2 เลยนะเพื่อใช้เมาส์นะครับผม for mouse เลยนะโอ้โหเขาจะแบบอะไรจะขนาดนั้นผมจนผมได้ไปดูตัวอย่างผมก็บอกเลยครับมันเป็นเกมที่ดูน่าเล่นนะเล่นได้4คนด้วยนะครับผมดูแล้วน่าจะวุ่นวายน่าดูเพราะทุกคนต้องช่วยกันคลิกสิ่งต่างๆนั่นเองครับทั้งคลิกวาดรูปนะครับผมเช็ดกระจกปัดกระจกคุณจะได้หมุนเมาส์กันสนุกเลยผมบอกเลยครับว่ามีถุงเมาส์แตกกันแน่นอนครับผมอย่าลืมแผ่นรองเมาส์กันด้วยนะครับผมอันนี้สำคัญมากๆเลยส่วนเกมนี้จะมาเมื่อไหร่ล่ะครับเขายังไม่ประกาศวันครับแต่เขาบอกว่า2025นะจริงๆผมอยากให้มาไวๆนะอยากลองเล่นแล้วเกมนี้น่าเล่นน่าเล่นน่ารักดีด้วยเกมต่อมานะครับเป็นเกมที่ เหนื่อยจะพูดถึงแล้วครับผม Welcome Tour ครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ ไปย้อนดูคลิปเก่าผมได้เลยไม่ขอพูดถึงละ ไปที่เกมถัดไปเลยแล้วกันครับ bye ต่อมาครับเป็นเกมวางแผนกลยุทธ์นะครับผมที่ ผมว่าหลายคนน่าจะเห็นแหละ แล้วก็พูดถึงกันเยอะนะครับผมกับ Nobunaga Ambition Awakening ครับผมเกมนี้นะครับต้องบอกว่าผมยังไม่เคยได้ลองเล่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วถ้าเล่นเนี่ยน่าจะกินเวลาชีวิตกันเยอะมากๆครับผมเป็นกี่เกมนะครับที่ใช้เวลาในการเล่นที่สูงจริงๆครับผมและมีการใช้ mouse เข้ามาช่วยครับก็ดีครับแต่เราจะได้วางแผนนะครับผมบนแผนที่เราสามารถ point and click ได้เลยโดยการใช้ mouse ครับถามว่ามันช่วยได้มากขนาดไหมก็คงไม่ครับเพราะว่ามันเป็น turn ๆนะยังไงก็คล้ายๆ Sid Meier นะครับผมเกมนี้แต่เปลี่ยนธีมเป็นโนบุนากะนะครับผมยังไม่เคยเล่นนะ ต้องบอกว่าผมยังไม่เคยเล่น ผมไม่ชัวร์ว่ามันเหมือน Sid Meier ไหม อันนี้เพื่อนๆ ใครเคยเล่นก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แต่ผมเห็นว่าเขามีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นพอสมควรเลยนะสำหรับเกมนี้ครับผมก็ไปลองดูกันได้นะครับผมกับ Nobunaga Ambition Awakening ครับผมเกมนี้มาแล้วโหลดเล่นกันได้เลย
勝利を重ね、天下統一。
เกมที่ไม่รู้ว่าใช้ mouse mode แล้วเราจะถนัดกันไหมนะครับผมกับ Puyo Puyo Tetris 2S นะครับผมครั้งนี้เขาลงเป็น Switch 2 มาให้เลย ก็คือเขาใส่ mouse mode เข้ามาให้นะครับผมใครนึกไม่ออกก็คือเกม Tetris นั่นแหละครับผมแต่มันจะมี Puyo Puyo ด้วย สามารถเอามา VS กันได้นะครับผมก็คือจะเป็นตัวแท่นไหลลงมาเหมือนกันนี่แหละ แต่มันก็แล้วแต่ความถนัดอีกอันนี้ก็ต้องไปลองกันดูนะครับผมเพราะว่าเพราะที่ดูแล้วผมรู้สึกว่าผมใช้จอยเหมือนเดิมน่าจะถนัดกว่าใช้ไอ้ mouse mode อะ <laughs> อันนี้ก็ต้องไปลองดูนะครับผม อีกเกมนะครับที่เหมือนโนบุนากะดีและที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือ Sid Meier นั่นเองครับ และนี่ก็เป็น Sid Meier Civilization 7 นะครับผม ซึ่งเกมนี้ภาค7ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ผมเห็นแล้วก็อยากเล่น แต่ก็รู้อยู่แก่ใจเพราะเคยเล่นภาค 6 แล้วมันสูบเวลาชีวิตไปมากๆทำให้ผมไม่เป็นอันทำอะไร ผมก็เลยขอไว้ก่อนละกันนะ ไว้ชีวิตว่างก่อน ยังไม่อยากว่างบอกเลย <laughs> นั่นแหละครับผม Sid Meier นะครับเป็นเกมวางแผนการรบนะครับผมแล้วก็เป็นการแบบจัดวางทรัพยากรประเทศเลยนะ แล้วก็จะมีการพัฒนาประเทศเริ่มจากแบบโบราณแบบอัปเกรดไปจนถึง future อนาคตอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการสู้เกิดขึ้นส่วนผมที่ได้เล่นบนภาค 6 ก็คือมาเป็น bug ของประเทศอินเดียนะครับผมถ้าตอนแรกเราเป็นพันธมิตรกับเขามาตลอดอยู่ๆครับวันหนึ่งมันมีนิวเคลียร์ปุ๊บมันตู้มเลยครับผมมันไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร ซึ่งมันเป็นเรื่องตลกนะครับผมไม่รู้ปัจจุบันมันแก้หรือยังแต่ผมเจอตอนมันจะไม่แก้ ตอนนี้ก็มีมาให้เล่นแล้วเสียดายนะครับมันเป็นเกมคีย์การ์ดนะครับผมแต่ว่าเข้าใจได้ไฟล์มันใหญ่โคตร อันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับผม อีกเกมนะครับผมกับเกม Super Mario Party Jamboree Nintendo Switch 2 Edition Plus Jamboree TV เพราะชื่อมันยาวมากครับเราอาจจะต้องเร็วนิดนึง เกมนี้นะครับเป็นเกม Party นะครับผมที่ผมว่าชวนเพื่อนๆเล่นในบ้านอะไรเงี้ยน่าจะโอเคมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกโดยที่สำคัญนะครับคือมินิเกมนะ ผมในส่วนของบอร์ดผมไม่เท่าไหร่ ผมรู้สึกมันเรื่อยๆไปหน่อย แต่พอเข้ามินิเกมทุกครั้งนะ สนุกทุกครั้งเลยเพื่อนๆ ถ้าชอบเล่นมินิเกมที่เป็นแบบตัวละครมาริโออะไรแบบเนี้ย ผมว่าน่าจะชอบนะ และเขาก็ใส่ mouse mode มา ซึ่งคุณจะได้เจอมินิเกมที่เป็น mouse mode เยอะมากๆครับผมเขาบอกเขาใส่มาเยอะมาก และแหละครับผมและก็จะเป็น Jamboree TV นั่นเอง พอมันเป็น Jamboree TV เนี่ย คุณก็จะต้องได้ใช้ mouse mode กันอย่างเต็มที่ครับผม แล้วก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเขาจะมาในวันที่ 24 นะครับผมกรกฎานี้ก็จะมาให้เราได้อัปเดต DLC กันแล้วนะครับผมก็อาจจะได้รู้ความรู้สึกเหมือนได้เกมใหม่เลยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอเกมออกมาก่อนนั่นเองครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะ
Coins and stars. With the new Together Dice item.
เกมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมว่าหลายคนไม่รู้นะครับว่ามันคือเกมอะไรและเล่นไปเพื่ออะไรนะครับผมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับฟังดูแย่นะครับผมกับเกม Tamagotchi Plaza Nintendo Switch 2 ครับผมเพราะว่ามีหลายคนมาถามว่าเกมมันเป็นยังไงมันมีไว้ทำอะไรนั่นแหละครับผมเกมนี้นะครับเป็นเกมที่จะให้คุณได้เข้าไปในโลกของทามากอจินะครับผมได้ไปเจอกับน้องๆทามากอตทั้งหลายนะครับเพราะตัวละครทามากอตเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับผมรวมถึงนะครับผมคุณสามารถโอนถ่ายตัวทามากอตถ้าคุณมีนะ ตัวทามากอตยูนินะครับผมหรืออูนิเนี่ยโอนตัวเข้าไปในเกมนะครับหรือเชื่อมต่อนะผมยังไม่ได้เล่นผมยังไม่รู้แต่เขาเขียนไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็ สามารถเอาทามากอตเข้าไปเล่นในนั้นได้และสำคัญครับเขามีอัปเดตสำหรับ Nintendo Switch 2 ก็คือเขาจะใส่ Mouse Mode เข้ามาไอ้ Mouse Mode เนี่ยก็คือจะสามารถเอาไปเล่นปั้นซูชิในร้านได้ครับผมคุณสามารถปั้นใช่ไหมปั้นเสร็จถ้าคุณหงายคุณสามารถสะบัดส่งออกไปได้ เนี่ยอย่างเงี้ย ปุ๊ชุบปุ๊ชุบปุ๊ชุบเนี่ยปั้นก่อนใช่ไหมหงาย สะบัดเข้าปากน้องทามากอตปุ๊จุ๊บ <laughs> แล้วก็มีโหมดนะครับผมชูริเคนก็คือ <laughs> ปาดแบบนี้เลย นั่นแหละฮะผมก็ทำให้เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบว่าน่ารักน่ารักดีนะครับผมถ้าใครชอบทามากอตอยู่แล้วเป็นทุนเดิมหรือใครฝันอยากจะลองเล่นทามากอตบ้างนะครับผมแต่ไม่อยากเล่นมันตัวทามากอตเป็นตัวเป็นตัวอยากไปเล่นบนสวิตบ้างก็เนี่ยเกมนี้มีมาให้แล้วนั่นเองนะครับผม
Own the Nintendo.
และนี่นะครับผมก็เป็นเกมทั้งหมดนะครับผมที่ตอนนี้นะครับผมสามารถใช้เมาส์ได้นะครับผมหรือใครมีเกมมากกว่านี้นะครับที่ผมอาจจะพลาดไปหลุดไปนะครับผมจริงๆมันมีอีกเกมนึงแต่มันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดู เกมนี้เป็นอีกเกมที่มี mouse mode เหมือนกันแต่ผมดูแล้วมันเป็นเกม point and click ที่แบบไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์ก็ได้ก็เลยไม่ได้ใส่มาในคลิปนี้นะครับผมแต่เพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็ไปลองกดดูกันได้เกมนี้ก็ใกล้จะมาแล้วเหมือนกันนะครับผมหรือถ้าใครมีเกมนอกเหนือจากนี้เมนกันไว้ได้เลยนะครับในคอมเมนต์เผื่อเพื่อนๆนะครับที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้เขาจะได้เห็นใต้คลิปนะครับว่าเอ้ยมีเกมนี้เกมนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเมาส์คุยกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดชมคลิปหรือไลฟ์ถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมกิวิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย